สวัสดีค่ะบลจ.กรุงศรีขอแนะนำกองทุนลดหย่อนภาษีนะคะก็คือกองทุนเปิดกรุงศรี Global Smart Income เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะแล้วก็กองทุนเปิดกรุงศรี Global Smart Income FX เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะในส่วนของตัวกองทุนนี้เองนะคะจะมีการลงทุนในส่วนของตัวตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะซึ่งเราก็มองว่าหลังจากนี้เองเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์จากการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดนะคะซึ่งสำหรับตัวกองทุนหลักของเราเองเนี่ยก็คือกองทุน PIMCO GIS Income Fund นะคะซึ่งเป็นกองทุนที่ได้รับเรตติ้ง 5 ดาวจาก Morningstar นะคะ จุดเด่นของตัวการลงทุนในตัวตราสารหนี้ต่างประเทศแล้วก็ความน่าสนใจนะคะก็คือ 1 ก็คือเราลงทุนเราได้ยิวที่สูงนะคะ 2 ก็คือเรามีโอกาสที่จะได้รับ Capital Gain นะคะจากตัวดอกเบี้ยที่กำลังจะปรับตัวลดลงต่อนะคะ ถ้าเราดูจากภาพนี้เองนะคะจะเป็น Return นะคะที่ทาง PIMCO ทำมาว่าถ้าเราลงทุนตอนที่ yield peak นะคะหลังจากนั้นเองเนี่ย Return 1 ปี 3 ปี 5 ปีหลังจากนี้นะคะก็น่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ ในระดับ mid to high single digit นะคะบางช่วงก็เป็น double digit ด้วยนะคะในส่วนของตัวพอร์ตการลงทุนเองนะคะกองทุนหลัก PIMCO GIS Income Fund นะคะมีการลงทุนในหลากหลายประเภทสินทรัพย์ของตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะมีทั้งตราสารหนี้ที่มีคุณภาพดีมากนะคะอย่างตัวแถบสีฟ้าไม่ว่าจะเป็นตัว ตราสารที่เป็นตราสารภาครัฐนะคะแล้วก็ Agency MBS รวมไปถึงตราสารที่มีคุณภาพดีนะคะสีเขียวนะคะอย่างตัว IG นะคะ Investment Grade แล้วก็ตราสารที่ yield สูงๆก็มีอย่างตัว High Yield นะคะแต่ว่าสัดส่วนไม่ได้เยอะมากนะคะมีสัดส่วนอย่าง High Yield มีเพียงแค่ 4% เท่านั้นนะคะแล้วก็ตัวกองเองนะคะอีกหนึ่งจุดเด่นของกองทุนก็คือการปรับพอร์ตในเรื่องของตัว duration นะคะที่ค่อนข้าง active นะคะณปัจจุบันเอง duration ของพอร์ตอยู่ที่ประมาณ 3.2 ปีนะคะแล้วก็ถ้าเราดูจากภาพนี้นะคะทางด้านบนเองก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะคะของตัว bond yield สหรัฐอายุ 10 ปี แล้วก็ทางด้านล่างเองเส้นสีดำนะคะจะเป็นตัว duration ของพอร์ตจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ bond yield มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะอย่างในช่วงปี 2023 เองเนี่ย แล้วก็ปี 2022 เนี่ยคือโดยหลักการที่เขาทำเนี่ยเวลา bond yield มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับที่มีความน่าสนใจเนี่ยเขาก็ไปเพิ่ม duration ของพอร์ตนะคะอย่างตอนนั้นเองที่ bond yield 10 ปีไปแตะแถวๆ 5% นะคะ เขามีการเพิ่ม duration ของพอร์ตขึ้นมาถึงประมาณ 4 ปีกว่าๆแล้วก็หลังจากนั้นพอ yield มีการปรับตัวลดลงเนี่ยเขาก็มีการ take profit ลด duration ของพอร์ตลงมานะคะก็แสดงถึงความ active ในการปรับพอร์ตของเขานะคะแล้วก็ภาพนี้เองนะคะสีแต่ละสีสะท้อนถึงตัวสัดส่วนการลงทุนในแต่ละประเภทของตัวตราสารหนี้ของเขานะคะก็จะเห็นได้ว่า มี movement ตลอดนะคะแล้วก็มีการปรับพอร์ตไปตามภาวะตลาดในแต่ละช่วงเวลาค่ะในส่วนของตัวการปรับพอร์ตที่ผ่านมาของเขานะคะเขาก็มีการ มีมุมมองเชิงบวกนะคะกับการลงทุนในส่วนของตัว Agency MBS นะคะก็ yield อยู่ในspread นะคะอยู่ในระดับที่มีความน่าดึงดูดใจ attractive นะคะเขาก็มีการเพิ่มสัดส่วนขึ้นมานะคะแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัว default rate เองก็มีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องแล้วก็ณปัจจุบันเองก็อยู่ในระดับต่ำนะคะ เรียนว่าเรามีการกระจายการลงทุนในหลากหลายประเภทของตัวตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะก็จะเห็นได้ว่าแหล่งที่มาของตัว yield ของพอร์ตเนี่ยก็ค่อนข้าง diversify ค่ะในส่วนของตัวภาพนี้นะคะจะเป็นตัวผลการดำเนินงานของตัวกองทุนหลักนะคะซึ่งเป็นแท่งสีเหลืองเทียบกับ benchmark นะคะซึ่งเป็นแท่งตัวแท่งสีน้ำเงินค่ะ สำหรับรายละเอียดกองทุนนะคะในส่วนของตัวกองทุน KFS Income RMF นะคะแล้วก็ KFSINCFXRMF นะคะก็จะมีการลงทุนในกองทุนหลักกองเดียวกันก็คือ PIMCO GIS Income Fund นะคะความเสี่ยงของกองทุนเป็นระดับ 5 นะคะสำหรับกองทุน KF Sin S Income RMF นะคะจะ มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวนนะคะในส่วนของตัวกองทุน KFSINCFXRMF นะคะจะไม่มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนค่ะสำหรับเงินลงทุนขั้นต่ำนะคะ500 บาท Front End ไม่เรียกเก็บแล้วก็ Management Fee 0.8560% ค่ะ ค่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่านักลงทุนท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะก็วันนี้ก็อย่างที่เราเกริ่นไปนะคะเราก็ทาง KSAM ก็มีตัวกองทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศหรือว่าตัวกองทุนหุ้นโลกนะคะมาแนะนำนะคะก็ อย่าลืมใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะแล้วก็ลงทุนเพื่อสร้างการเติบโตของพอร์ตไปด้วยกันค่ะ